ตอนที่60ข้าไม่สนใจเรื่องที่เกิดขึ้นพวกนั้นหรอก ขอเพียงแค่ข้าพอใจก็พอ เช่นนั้นเจ้าจะลองดูไหมล่ะ ลองก็ลองสิ พวกเราต่างก็ไม่ใช่คนดีอะไรกันทั้งคู่ แต่เรื่องที่สำคัญก็คือ ใครจะเชื่อ องค์หญิงเจินกัว อย่านะขอรับ เอ๊ะ ท่านแม่ทัพของข้าไม่ได้มีเจตนาจะล่วงเกินท่าน ข้าขออภัยท่านด้วย องค์หญิงโปรดให้พวกข้าหลบอยู่ที่นี่สักพักเถอะขอรับ หืม ฮะ ถ้ายังไม่ออกไปอีกแล้วก็ ข้าจะเรียกว่า เป็นการไร้มารยาท ไป ท่านแม่ทัพ ตอนนี้ด้านนอกทหารเต็มไปหมด พวกเราออกไปไม่ได้หรอกขอรับ เจ้าเห็นภาพวาดพวกนั้นไหม มันถูกมอบให้แก่องค์หญิงเจินกัว สมกับเป็นวิธีของคนผู้นั้น ข้าน้อยไม่ทันได้สังเกตฝ่าบาทท่านกล้าเกินไปแล้ว วิหารเสินเทียนมีความลับมากมายทั้งยังมีอำนาจ ดังนั้นที่นี่จึงถือว่าเป็นที่ปลอดภัยที่สุด ท่านแม่ทัพมู่มาที่นี่ในยามดึกดื่นเช่นนี้ ข้าน้อยไม่ทันได้ต้อนรับ ต้องขออภัยด้วย อยู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้น เป็นข้าต่างหาก ข้าที่เสียมารยาท แต่ท่าทางที่ท่านทำไม่เหมือนคนที่กำลังเสียมารยาทเลยสักนิด แม่ทัพมู่คงพบแล้วว่าฝ่าบาทต้องการให้เสี่ยวจื้อเป็นเครื่องมือในการทางสงครามแย่งชิงอำนาจ แต่เสี่ยวจื้ออายุยังน้อย ข้าแค่หวังให้นางใช้ชีวิตที่สงบสุข วิหารเสินเทียนได้ถูกกำหนดให้พันธนาการอยู่กับราชวงศ์เพื่อปกป้องราชวงศ์ทุกยุคทุกสมัย นางเป็นเทพยากรเพียงผู้เดียวของวิหาร แน่นอนว่าไม่สามารถมีชีวิตที่สงบสุขได้ ดังนั้นข้าน้อยจึงมีเรื่องที่จะขอร้องท่าน แกะย่างตัว53ตัวที่54ตัวที่55เอ๊ะ วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ย ใครๆก็มาหาแต่ข้าเนี่ย ใครบอกว่าที่นี่เป็นที่ปลอดภัยที่สุดกัน เซินจื้อ ไม่อยู่แล้วจริงๆนะหรือ แต่ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าข้าไม่ใช่เจ้าหรอกหรือ ฮะ ข้าไม่ใช่เซินจื้อ องค์รัชทายาทน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดไม่ใช่หรือ เจ้าไม่ใช่เซินจื้อ แล้วเจ้าเป็นใคร ขอร้องละ คืนอาจื้อมาให้ข้าเถอะนะ